สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอวลเล่ยามเช้านี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์ความน่ารักของเพื่อนๆร่วมทีมของพรพรรณเกิดปราชญ์กับพรพรรณอีกแล้วครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเมื่อวานก็เป็นวันเกิดของพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ของเรานั่นเองแอดมินก็ต้องขออวยพรวันเกิดให้กับพู่ขอให้เธอสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เล่นปังๆสำหรับการแข่งขันในทุกรายการเลยครับซึ่งคลิปนี้แอดมินจะมาพูดถึงโมเมนต์ความน่ารักการ support ของเพื่อนร่วมทีมในลีกอเมริกาของพู่อีกแล้วครับล่าสุดเพื่อนร่วมทีมท่านนี้เลยได้มีการอวยพรวันเกิดของพู่แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นความในใจต่างๆถึงพู่ด้วยครับโดยเขาได้มีการได้บอกว่าพู่เป็นคนใจดีตลกและจริงใจที่สุดคนหนึ่งที่ฉันเคยเจอขอบคุณที่เป็นคุณฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับมิตรภาพของเราและอีกสตอรี่หนึ่งที่ในโซเชียลของเพื่อนของพู่ก็ได้มีการพูดถึงพู่ด้วยครับโดยเขาได้บอกว่าฉันไม่อาจบรรยายได้ว่ามันสนุกและเป็นสิทธิพิเศษขนาดไหนที่ได้เล่นกับคุณก็คือได้เล่นกับพู่นั่นเองคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันจริงๆรักเธอตลอดไปมิสไทยแลนด์นี่แหละครับเป็นแคปชั่นความน่ารักที่เพื่อนได้มีการเผยความในใจในวันเกิดของพู่พรพรรณนั่นเองครับแล้วก็มีความน่ารักด้วยเพื่อนคนนี้ได้มีการบอกว่ามิสไทยแลนด์ส่งท้ายเลยครับถือว่าเป็นโมเมนต์การ support กันของเพื่อนร่วมทีมที่เห็นแล้วน่ารักแล้วก็ดีต่อใจมากๆเลยล่ะครับนี่แหละครับลักษณะนิสัยของสาวไทยของเราเป็นคนที่จริงใจตลกสนุกสนานเฮฮาสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีจริงๆครับสำหรับเอกลักษณ์ความน่ารักของสาวไทยของเรานี้